สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอทเอเชีย ไปติดตามการประชาสัมพันธ์งานวันมวยไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกระแสการเคลมมวยไทยกันบ้าง ล่าสุดนะครับ นายกรัฐมนตรีได้ร่วมประชาสัมพันธ์ งานวันมวยไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าเสือ พระบิดาแห่งมวยไทย ลั่นขอทุกคนช่วยกันพัฒนาต่อยอดเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างรายได้ให้ประเทศ สร้างชื่อเสียงในระดับสากล เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นำคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยผู้แทนสมาคมมวยไทย นักมวยไทยที่มีชื่อเสียง คณะเยาวชนเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ งานวันมวยไทย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายกรัฐมนตรีชมการแสดงคีตะมวยไทย โดยเยาวชนโรงเรียนบ้านหนองหิน จังหวัดขอนแก่น และการสาธิตการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย โดยนักมวยอาชีพจากไทยไฟท์ได้แก่ หนึ่ง ปตท วรุจิระวงศ์ สอง เวโร วรุจิระวงศ์ สาม กิติ สทแมน นครระยอง สี่ เต็งหนึ่ง สิทธิ์เจสายรุ้ง และ ห้า น้องโอ ชห้าพยัคฆ์ จากนั้นนายกรัฐมนตรีถวายมาลัยดอกไม้สักการะพระเจ้าเสือ และรับมงคลมวยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ แสดงถึงคุณงามความดี และเป็นของที่ระลึกที่ครูมวยมอบให้ศิษย์ พร้อมชมการสาธิตอุปกรณ์การบวงสรวง และไหว้ครูมวยไทย พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้โชว์เตะเป้าให้ชมด้วย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมคณะผู้จัดงาน พร้อมขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้อง ที่ช่วยการสืบสานศิลปะการต่อสู้ และแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ขอให้ช่วยการสร้างชื่อเสียงและร่วมกันอนุรักษ์ สืบสาน รักษา ต่อยอดตามพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ พร้อมแสดงความชื่นชมความสามารถของเยาวชนไทย ที่ร่วมการสืบสานศิลปะการต่อสู้ประจำชาติรวมทั้งการจัดให้มีการเรียนการสอนและพัฒนาศักยภาพ ซึ่งมวยไทยนับเป็นศิลปะการต่อสู้ และการป้องกันตัวที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งยังเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ขอทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันส่งเสริม และสร้างการรับรู้ให้คนไทย เห็นความสำคัญและร่วมกันอนุรักษ์ สืบสาน พัฒนาต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ อันจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ยั่งยืน และรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มวยไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ช่วยสร้างรายได้ให้ประเทศ และสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล และขอให้มีการจัดงานเป็นไปด้วยความสำเร็จเรียบร้อยทุกประการ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ กำหนดให้วันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมวยไทย ซึ่งตรงกับวันเสด็จขึ้นครองราชสมบัติของสมเด็จพระสรรเพชญที่ แปด หรือพระเจ้าเสือ พระมหากษัตริย์ไทยที่มีพระปรีชาสามารถด้านมวยไทยเป็นที่ประจักษ์ และได้กำหนดวันจัดงานวันมวยไทยเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าเสือ พระบิดาแห่งมวยไทย สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม อันเป็นศิลปะการป้องกันตัวและการต่อสู้ประจำชาติ ที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงไปทั่วโลก และเป็นซอฟต์พาวเวอร์พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งกำหนดจัดกิจกรรมในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดตึก หรือตำหนักพระเจ้าเสือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น พิธีบวงสรวงสมเด็จพระสรรเพชญที่ แปด หรือสมเด็จพระเจ้าเสือ พิธีครอบครู พิธีไหว้ครูไร่รำมวยไทย เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าเสือ โดยครูมวยไทยและครูมวยไทยต่างประเทศ นักมวยและนักเรียนมวยไทย พิธีมอบรางวัลผู้ชนะการประกวดคีตะมวยไทย การแสดงคีตะมวยไทย การแสดงศิลปะแม่ไม้ลูกไม้มวยไทย และการเสวนาหัวข้อมวยไทย ที่มาและความสำคัญกับการขึ้นทะเบียนยูเนสโกเป็นต้น ครับมวยไทยเป็นมรดกไทยที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก และอีกไม่นานจะได้บรรจุเข้าแข่งขันในโอลิมปิก แม้จะมีบางชาติคิดจะเคลม โดยอ้างภาพสลักบนกำแพงเพื่อหลอกพวกเดียวกัน แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนานาชาติต่อมวยไทย ที่ได้สลักติดแน่นอยู่ในหัวใจของพวกเขามาเนิ่นนานแล้วครับ